เดินไปหาอุ๋งอิ๋งที่โดมนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าโบกรถเรียกรถแล้วไม่มีรถผ่านเลยสักคันหนึ่งเลยครับ ตอนนี้ ไม่มีรถผ่านเลยครับ ต้องเดินไปนะครับ เอฟ ซี ขอมาครับ ผมก็เลยจัดให้นะครับ แต่ว่าไม่มีรถก็ต้องเดินไปนะครับ หารถไปไม่ เดี๋ยวรอโบกรถดูครับ ผ่านหรือเปล่า นี่ครับ พี่ขอผ่านไปจอดตรงหน้าโดมสาวน้อยหน่อยได้ไหมครับ ขอขอขอติดรถ ได้ไหมพี่ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟออกกัน
อ๋อ ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง
ไม่มันมันนิดมันตำลง
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ <laughs> นี่นะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดจะฟ้าไทยลงให้
โบกรถ อ๋อ ไม่เป็นไรครับป้า เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ ขอบคุณมากครับ เอาเกาะไปแค่นี้ครับ
จ้า
นี่ ตอนนี้กำลังโบกรถนะครับ ไปหาอีหลานะครับ จากเวที ครับ เออครับผม ครับ รถพี่เขาขนฟักทองมานะครับ เขาก็เรียกโบกรถมา เพราะครับข่าวว่า ลูกสาวนะครับ น้องหญิง อยู่ที่โดมกับพ่อโจนะครับ ก็เลยเก็บไป ที่เวทีตอนนี้คนก็เต็มอยู่แล้วครับ คนไลฟ์อะไรก็เต็มเลยแต่ว่าเห็นพ่อพ่อแม่แม่บอกว่าที่โดมไม่มีคนถ่ายลูกสาวนะครับ นะครับใกล้ถึงแล้ว เกาะเกาะรถไปอยู่ตอนนี้ ถึงบ้านลูกสาวใกล้จะถึงบ้านพ่อโจแล้วนะ ไปหาลูกสาว ก็ไม่รู้ว่าข้างในแล้วมีคนไลฟ์อยู่หรือเปล่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ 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 น่ารักมากครับ ถึงแล้ว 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 อ๋อ ไม่รู้ว่าเขา เขาอยู่ข้างในหรือเปล่า กลัวว่าน้องเขาจะอยู่ข้างในนะครับ ถ้าน้องพักอยู่ในบ้านก็อาจจะไม่สะดวก เอ้า ไม่เห็นมี ไหนแล้วก็ได้ข่าวว่า ลูกสาวมาแล้วอยู่ไหนครับหญิงมาแล้ว อ๋อเขาอยู่ในห้องกัน ห้องใหญ่นู่นเหรอครับ อ๋อห้องซ้อม ห้องซ้อมรู้จะเข้าไปได้หรือเปล่า เขาพักผ่อนกันอยู่อะครับ ถึงว่าไม่มีใครถ่าย พ่อใหญ่คำผาน มาแล้วนะครับ แต่ว่าลูกสาวพักผ่อนอยู่ข้างในครับ เตรียมจะขึ้นโชว์ตอนเย็น ขึ้นโชว์ตอนเย็น แม่นุช พี่ซอนุชซอนุช ซอนุช
ช่วงนี้แสบหงอยู่ เดี๋ยวหิวหิวก็ไม่แสบแล้ว
เป็นบรรยากาศในครัวแทนสวัสดีครับ
อาสวีดัดเด้อ
สวัสดีครับ
รอนะจำผิดคนไปแล้ว
มีคนแล้ว
แกไม่ให้มาซ่อมนะแกให้มาลื้อทีนี้
กินอะไรอยู่ครับเนี่ยข้าวปุ้นเหรอครับ
ครับผม
อืม
ขับปูนขับปูน
ทักได้ไหมครับคนนี้
ปวด
<laughs> มากี่โมงครับ
มาตั้งแต่เมื่อมาถึงเมื่อวานค่ะ
อ๋อฮะถึงเมื่อวานมาพักที่ไหน
ค่ะมาไปพักที่รีสอร์ท
อ๋อ รีสอร์ท อ๋อ อ๋อ เนี่ยตัวเนี้ยผมชอบมากเลยนะ เสื้อตัวเนี้ย ครับ มีตัวหนึ่ง แล้วเขาไม่มีทำสวย สวยดี <laughs>
อีหลีรุ่นนี้งามอีหลี
ลูกสาวอยู่ไหนแล้วข้างใน
ครับ
พักอยู่ข้างใน
ครับ
อืม ตอนนี้ลูกสาวพักข้างในนะครับ เราก็จะเข้าไปรบกวนเขาไม่ได้ ครับผม รถ ไม่รู้ว่าพ่อเอก อยู่ ด้วยหรือเปล่า อ๋อ อยู่ข้างในนะครับนี่ น่าจะอยู่ข้างในห้อง อืม โอเคนะครับ วันนี้ตั้งดึกเข้าวัดเลย พี่สองไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เห็นหายไปอ๋อนึกว่าอยู่นึกว่าไปไหน
หลับอยู่ตรงนู้นแล้วเสียงมันดังก็เลยลุกมามานี่มานี่ก็เลย
เสียงมันดังใช่ไหมครับ
นั่งอยู่พักนึงก็เลยกินข้าวกับเขาหน่อยแล้วก็ หญิงก็มาพอดี มาก็ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่า
อ๋อ อีหยังแล้วเนี่ย
ลงจากรถมา
ใครมาอยู่
แล้วหญิงก็ไป เข้าไปห้องนู้นน่ะ
ครับ
ห้องซ้อมรำมาที่ผมบอก
อืม แล้วเขาไปรบกวนเขาก็ไม่ได้เนอะเพราะเขาพักผ่อนกันอยู่
อ่า ไม่ถ่ายเนี่ยกองช้างยังไม่ถ่ายเลย
อืม
ถ่ายไปถ่ายตรงนี้ได้ไหม
ครับแค่ตรงนี้นะครับ
พอ
ใช่ตรงนี้
พอไปนั้นเขาเข้าไปห้อง
คุณกันชัยเขาบอกว่าเนี่ยให้ไปนั่งอยู่ห้องคือ นั่งอยู่ตรงนี้คนมันเยอะไงเขาก็เลยไปนั่งตรงนู้น
อืม อืม
ห้องนู้นพอไปเราก็ไม่ไม่
ไปไปเปิดแอร์เพราะกันชัยไปเปิดแอร์ให้แล้วก็เลยนั่นครับ
อืม
อืม
พอเขาเข้าไปในห้องเราก็ไม่ถ่ายละ
อืม ให้น้องพักผ่อน
ไม่กล้า
ให้น้องพักผ่อนอืม
เกรงใจเขาครับ
ใช่
พอเกรงใจเขาเดี๋ยวค่อยนั่นครับ
เกรงใจน้อง เมื่อกี้ผมก็เดินมาเลยนะ ผมเดินมาจากนู่น
เออ
เอฟ ซี บอกว่าเออให้มาถ่ายน้องหน่อย แล้วตรงนู้นคนถ่ายเยอะแล้วผมก็เลยย้ายมาทางนี้
ตรงนั้นมีอะไรมั้งครับที่สนาม
มีมีโอ้โหคนแน่นคน
แน่นยังครับ
ยูทูบเบอร์ครับแน่น
ผมก็มีแต่พรรคพวกเรานี่ใช่ไหม
<laughs> เจลหนึ่งเจลสอง
หนึ่งกับสองเรานี่แหละ
ครับ
ก็ไปเดี๋ยวรอเนี่ย
เดี๋ยวรอน้องอาจจะ
ขอไอ้เนี่ยไอ้เบนซ์ทำบัตรเสร็จแล้วเนี่ย
พักผ่อนอยู่สักพักหนึ่ง เดี๋ยวน้องก็ออกมาใช่ไหม
เขาก็จะไปแล้วมั้ง หญิงก็
เดี๋ยวคงไปรออยู่นู่นแหละครับเพราะว่า
ไม่ ไม่แน่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวมันจะหาที่จอดรถไม่มี
ไม่รู้จะออก
นี่แหละ
ในลานเลยครับในสนามจอดได้
น้อยเพชรบ้านแพ
ตรงนั้นมันจะเป็นสนามกีฬาเป็นอัฒจันทร์
ง
อันที่เขา ล้อมเชือกไว้นี่เขาทำอะไรครับหรือ
ครับ
ก็เขาก็จอดนั่นแหละแต่เขาเก็บตังค์
ตรงนี้ฝั่งฝั่งตรงนี้นะครับ
ที่ว่าจะไปไปถึงแล้วนะขวามือก่อน